จูนจิตเรื่องเนี่ยแล้วจูนให้มันติดต่อกัน 21 วันนะคะ แล้วผลคืออะไรรู้ไหมมันเหมือนเป็นการหลอกตัวเองจริงนะมันเป็นเหมือนการหลอกสมองจริงๆนะคืออะไรรู้ป่ะโพลี่จะเล่าให้ฟังโพลี่จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง คืออะไรคือ โพลี่เนี่ย จูนจิตกับคำว่าฉันหน้าเด็กและฉันแข็งแรงขึ้นทุกวัน แล้วอะไรรู้ไหมพอครบ 21 วันปุ๊บ หลังจากนั้นประมาณวันที่ 22 23 24 25 ประมาณเนี้ยโพลี่ลุกขึ้นมาแต่งหน้าแต่งหน้าอยู่แล้วแต่งอยู่แล้วลุกขึ้นมามาร์กหน้าลุกขึ้นมาเสริมความงามลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวเองลุกขึ้นมากระโดดแทมโพลีนลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวเองอะเหมือนการหลอกสมองจริงๆนะทุกคน เหมือน จิตใต้สำนึกเราอะกำลังหาหลักฐานว่าไหนล่ะร่างกายที่แข็งแรงไหนล่ะ หน้าที่เด็กขึ้น